โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมเกม Minecraft อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับเวอร์ชัน 1.1 นะ ครับไม่ใช่ 1.0 แล้วนะครับก็เพราะว่าเปลี่ยนเวอร์ชันในแต่ละคลิปนะที่อย่างที่บอกไป ก็เวอร์ชันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าอัปเดตอะไรแน่อัปเดตของใหม่หรือเปล่าในโหมดสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้ นะครับเราอาจจะได้เจออะไรแปลกๆอะไรก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ขอปลูกผักก่อน ชึบอ่ะ <laughs> เผลอวาง bone meal มาโดนตรงนี้ ขอปลูกแบบ พืชในสวนอะไรงี้ชึบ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 อะไรที่ดีมาก ก็มาวาง bone meal ครับ bone meal มีเป็นชุดครับเนื่องจากไปเจอตอนนั้นน่ะไปเจอพีระมิดนะครับก็ พีระมิดดิ พีระมิดนะครับก็เจอกระดูกเต็มเลยนะครับก็ปุ๊บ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 มันโตแบบเต็มที่พร้อมๆกันนะครับจะได้ ไม่ต้องเสียเวลาเก็บมาก จริงๆที่ขุดเหล็กของผมพังไปแล้วนะครับรอบหนึ่งก็คืออันนี้ได้มาจากหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับ ว่าขุดตรงนี้ออก <laughs> แล้วก็เอากลับไปเป็นเหล็กเหมือนเดิมแหละ แล้วก็เอา furnace มาวางนะครับก็ปุ๊บปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ เผา เหล็ก โอเค แล้วระหว่างที่รอเหล็กนะครับก็เก็บข้าวครับ จึ๊บ โอเคเราก็จะทำเป็นปึ๊บอย่างนี้ ว้าว ไหนลองดูซิชุดเกราะของเราโอเค เหลือแค่หมวกหมวกผมว่าไม่ต้องทำหรอกหมวกเปลือง เอาเป็นว่าถ้าจะทำของที่มีประโยชน์ที่สุดในตอนนี้นั่นแหละ ตอนนี้ที่ตัดขนแกะยังไม่ค่อยจำเป็นนะครับเพราะว่าเนื่องจากเรายังไม่มีแกะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว flint and steel ค่อยแบบตอนมี obsidian นะครับคือจริงๆผมยังหาลาวาไม่เจอเลยนะครับ ไม่ได้ตักมาด้วยอะไรอย่างงี้ยังเอาง่ายๆเกมนี้ผมยังไม่ได้เจอลาวาเลยนะครับ ทั้งเกมเลย ผมว่าในระหว่างรอนี้ก็ไป stick หมดโอเคตัดไม้ครับ เอาว่าไงแกะ เดี๋ยวมีแกะเพิ่มปะเฮ้ยนั่นไง ยังไม่ได้เอา wheat มา เดี๋ยวนะ เฮ้ยอย่ากดย่อสิ เดี๋ยว ผมขอตัดไม้ก่อน นะ เดี๋ยวนะ ผมคราฟเป็นอะไรนะเมื่อกี้ ไม่ได้คราฟนะ เมื่อกี้มันกดคราฟไปแล้วเลย คราฟเป็น stick นะครับ แล้วก็คราฟเป็นฝาน โอเค เอาวางไว้นี่แหละครับ เอาไว้คราฟเผื่อแบบ แบบนั้นอะแบบ เอาไว้คราฟตอนที่แบบไม่ต้องเข้า คือจะได้ไม่ต้องเข้าบ้านไปคราฟนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ก็เป็นที่คราฟส่วนของฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ก็ wheat อยู่ไหน wheat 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 โอเค เอามาแค่นี้ก็พอแล้วครับ เอามานี่เลย เดี๋ยวขุดหลุมรอเลยดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรามีรั้วนี่ ใช่ เรามีรั้ว เราจะขุดทำไมล่ะ ก็ถ้ามีรั้วก็ไม่ต้องขุดนะครับ เอาสร้างให้มันสวยงามไปเลยดีกว่า ถึงมันจะสะดวกสบายในการสร้างก็เถอะ การขุดดินแบบนี้เนี่ย มันไม่สวยครับ ไม่ถูกใจโจ ก็เอาเป็นว่าสร้างรั้วเลยนะครับ อ่าฮะ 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 แล้วคราวนี้ก็ อึ๊บ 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 จึ๊บ จึ๊บ อ้าว เฮ้ย รั้วไม่พอ คนหนึ่ง ไออีกตัวหนึ่ง เอ้า เอ้า หายไปไหนวะ มันหายอ่ะ อีกตัวหนึ่งหาย ต้องทำรั้วให้เสร็จก่อน เพราะฉะนั้นเอาหินมาทำเป็นรั้ว ปึ๊บ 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 เออ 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 ถึงมันจะต่อกันไม่ได้ก็เถอะนะ ตรงนี้ออก ปึ๊บ เอานี้เข้า เอ้ย เอาอันนี้เข้าเป็นรั้วไม้ อึ๊บ อ่ะ แล้วส่วนทางขึ้นเหรอ ก็จะเป็น เดี๋ยวที่ตัดขนแกะเชียร์อยู่ไหน โอเค มา นี่เลย ปึ๊บ โอเค ตามมา เฮ้ย แกะเวอร์ชันก่อนนี่มันวิ่งเร็วเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าตรงนี้กระโดด อึ๊บ มานี่ อ้าว อ้าว แล้วเราออกไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้น อึ๊บ อ่ะ มานี่ก่อน เฮ้ย สนใจหน่อยดิ เออ ปึ๊บ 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 มานี่ มานี่สิ ทางนี้โว้ย เออ อย่าเหวอ อย่าเหวอ ทีหลัง อย่าเหวอ ก็เบียดไป อึ๊บ นี่ครับ แล้วคราวนี้เราก็จะ ทำเป็น อันนี้ อึ๊บ ไม่ใช่ คราฟผิด ไม่ ผมคราฟผิดเหรอ ผมเทนกันได้ปะ ได้ปะ อึ๊บ อึ๊บ เอ๊ะ โดดขึ้นไม่ได้ อึ๊บ ผมคราฟผิดอ่ะ รู้เสียดายเหล็กมากเลยอ่ะ โอเค เหล็กเผาเสร็จแล้ว ได้มา20กว่าอันก็ ถือว่าดี ครับเป็นดาบเหล็กครับ ดาบเหล็กแล้วฟื้นคืนชีพ นี่แน่ แล้วก็เก็บ ที่ตัดของแกะครับ อันนี้เอาไปก่อนดีกว่า อันนี้ เผา ฮึบ เสร็จแล้วก็ฮึบ ฮึบ จุบ ฮึบ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ฮึบ เจอเหล็กอีกแล้ว เหล็กนี่หาได้ง่ายนะครับ เยอะจริง เอาแล้วใช้ที่ขุดผิดอีก พอจะเห็นแล้วแหละ แต่ขอขุดเหล็กก่อนไม่ได้หรือไง อุ้ย เอาว่ะ แครอส เอ้ย ข้างล่างว่ะ อุ้ย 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 ล่วง ล่วง ไม่ตายสิ โอ้ เหล็กได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมห้องนี้มันเป็นห้องกว้างจังเลย โอ้ เจอเหล็กอีกแล้วครับ เหล็กเยอะเหลือเกิน โอเค เจอลาพีสนะครับ ไหนลองใช้สูตรดิ ผมจะขุดไปอีก4บล็อก ทุกทิศ ทุกที่ ทุกเวลา โอเค ไม่ใช่4บล็อกแล้วเนี่ย เจอเหล็กครับ ว้าว นี่เจอเหล็กไม่เห็นเจอเพชรบ้างเลย เอ้า ลืมใช้อันนี้ใกล้พัง พังสักทีเถอะ ผมว่าขุดอีก ประมาณทางนี้ก็น่าจะพังแล้วมั้ง ถ้าเสร็จอะ นั่นไง โอเค ไม่เจออะไรเลย เพราะฉะนั้นขุดตรงไปอีกรอบหนึ่ง ขุดให้มันกระจายกระจายแพร่ๆหน่อยดีกว่า เผื่อไม่ได้เจออะไรสักอย่าง อุ้ย นี่ไงเจออะไรสักอย่างหนึ่งซิทคอมอีกแล้ว ตั้งแต่สเกเลตัน เวอร์ชั่นเก่ามันกากมากแล้วนะ ปะโถเอ้ย เหล็กเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ ขอขุด ดูอีกรอบนึง เช็คก่อน เช็ค โอ เค ไม่มีอะไร เอ้ย จะวางท็อตทำไมล่ะ อุดทางไว้ก่อน ต้องทำให้ทางมันเรียบ โอกาส drop flint เยอะจริงๆด้วย เฮ้ย เอาเป็นว่าขุดอย่างนี้ดีกว่า เอ้า ท่องเร็ว เฮ้ย คิดดูท่านผู้ชม ผมไม่เจอเพชร แต่ผมเจอ emerald เนี่ย คือมันต้อง คือแบบ emerald มันเป็นแร่ที่หายากมากเลยนะครับ หายากที่สุดในเกมละ แบบในเวอร์ชันเก่านะ สำหรับเวอร์ชันเก่า คือผมยังเจอก่อนเพชรอะ แค่ดู ไอ้ silverfish เออ นะ silverfish อีกละ เป็น silverfish เหรอ เป็น silverfish เอา ตายตรงเนี้ย ตายตรงเนี้ย ตายง่ายจังวะ เจอมรกตอีกแล้วอ่ะ ท่านผู้ชม ผมเจอ emerald อีกแล้ว ผมเจอ silverfish แล้ว เลยผมเจอ silverfish คือแต่ก่อน silverfish มันฝังอยู่ในหินนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละ แต่เวอร์ชันใหม่ๆผมไม่รู้ว่ามันเป็นอยู่หรือเปล่า แต่ผมไม่ค่อยเจอละ เป็นม็อบที่ผมเกลียดและขี้เกียจมากที่สุดละ เฮ้ย ผมกดเป็น step อย่างนี้ผมยังเจอ emerald อะคิดดู แต่ผมไม่เจอเพชรอะคืออะไรวะ เกมลำเอียงนี่หว่า เกมไม่อยากให้เพชรอยากให้ emerald ผมเนี่ยนะ บ้าบอ เฮ้ย ฝั่งนี้มันก็ต้องมีอะไรบ้างสิ ฝั่งนู้นเจอ emerald เลยนะเฮ้ย โอ้โห ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอจริงๆ ไม่เจอคือไม่เจอครับท่านผู้ชม ไม่เจอคือไม่เจอเลยอะถ้าแบบที่ขุดชุดนี้ผมพังนะ ผมพอละ เลิกเล่นไหมครับ จบที่นี่ เฮ้ยขุดมา40 นาทียังไม่เจออะไรเลยเนี่ย ดินก็เยอะจังเลยของแบบไม่ควรอยู่ในไม่ของที่แบบ <laughs> มันไม่ควรจะขัดขวางเรา มันก็ยังจะขัดขวาง เจอ emerald สองที่แล้วอะมันยังไม่เจออะไร ยังไม่ได้อะไรเลย ผมยังไม่ได้เจอเพชรเลย ผมเจอ emerald สองที่แล้วเนี่ย ถ้าจะหายากขนาดนี้นะ โผล่มาก็ต้องโผล่มาให้หลายเม็ดนะ เอาสัก5 เม็ด6 เม็ด7 เม็ด8 เม็ด9 เม็ด เออ เอาหลายเม็ดเหลือเกิน ดาวอีกแล้วเหรอ หืม โอ้ยนี่มันก็ ทุกคนครับ คลิปมันตัดครับทุกคน ผมก็จะมาอัดใหม่นะครับ คือ นี่ครับ หลังจากที่ผมขุดมาตรงนี้นะครับ ผมก็ขุดลงมาใช่ไหม ขุดลงมาปุ๊บผมตกมาตรงนี้นะครับ แล้วซอมบี้ก็ตีผมตกลาวา แต่ผมไม่ตายนะครับ ผมขึ้นมาได้แล้ว มันก็มีเพชรตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเจอเพชรที่เป็นเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอเคครับ ก็ปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ก็เจอกันคลิปหน้ากับเวอร์ชัน 1.2 นะครับ แต่คือผมไปดูคลิปมาแล้วคือ ช่วงท้ายๆมันจะมีเสียงลมมากๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย